หมอชนะเวอร์ชั่นใหม่มีอะไรกันบ้าง ลองไปรับชมกันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกันอีกครั้ง วันนี้ทางเผือกรอบโลกมีข้อมูลดีๆมาแชร์ให้รับทราบ นั่นก็คือแอปพลิเคชันหมอชนะมีการอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่ ทางนายแพทย์โอภาสอธิบดีกรมควบคุมโรคก็มีการระบุว่าช่วงที่มีการระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่นี้ รัฐบาลได้มีการส่งเสริมให้มีการนำแอปพลิเคชันหมอชนะมาช่วยในการติดตามสอบสวนโรคได้เป็นอย่างดี เป็นเครื่องมือเพื่อสื่อสารถึงประชากรกลุ่มเสี่ยง จากการใช้ไทยชนะตามสถานที่ต่างๆนั่นเอง เนื่องจากแอปพลิเคชันหมอชนะสามารถติดตามการเดินทางผู้ที่มีความเสี่ยงใกล้ชิดกับผู้ป่วยได้ ตัวอย่างเช่น เมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมา มีการแจ้งเตือนไปหาผู้ใช้แอปพลิเคชันนี้จำนวนมากกว่า 3,283 เครื่องด้วยกัน โดยในเวอร์ชันใหม่นี้นะครับ เขามีการบอกว่าไม่ต้องกรอกแบบประเมินตัวเองแล้ว สามารถดาวน์โหลดได้ผ่าน QR Code ที่แสดงอยู่นี้ได้เลยนะครับ โดยมีการยืนยันว่ามีการใช้แบตเตอรี่น้อยลงจากแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ทุกคนมีข้อสงสัยกันก็คือแอปพลิเคชันนั้นมีการเข้าถึงข้อมูลความเป็นส่วนตัวมากน้อยแค่ไหนนะครับ แอปพลิเคชันดังกล่าวมีการเข้าถึงข้อมูลทั้งหมด 4 ส่วนด้วยกันนะครับ 1 ก็คือกล้องเพื่อใช้ในการถ่ายรูปของผู้ใช้งาน ยืนยันว่าแอปนี้เป็นของผู้ใช้งานจริงๆ อย่างที่ 2 เข้าถึงตำแหน่งของผู้ใช้หรือ Location GPS นะครับ อันนี้เพื่อใช้ในการติดตามเส้นทางของผู้ใช้แอปพลิเคชัน ซึ่งจะเป็นเครื่องมือให้ทางกรมควบคุมโรคใช้ประกอบในการสืบสวนโรคต่อไป รวมทั้งข้อดีของการเก็บตำแหน่งผู้ใช้งานนี้คือ ผู้ใช้งานที่อยู่ในสถานที่เสี่ยงในช่วงวันและเวลาร่วมกับผู้ที่ติดเชื้อกรมควบคุมโรคก็จะมีการส่งข้อความแจ้งเตือนมาด้วยนะครับ อย่างที่ 3 เข้าถึงคลังรูปภาพหรือ Picture ถึงแม้จะมีการเข้าถึงคลังรูปภาพของผู้ใช้งาน แต่ว่าเก็บรูปถ่ายไว้ที่เครื่องของผู้ใช้งานเท่านั้น ไม่มีการเก็บรูปถ่ายขึ้นไปในเซิร์ฟเวอร์ของหมอชนะแต่อย่างใดนะครับ อย่างสุดท้ายมีการเข้าถึงพื้นที่เก็บข้อมูลหรือ Storage ซึ่งการถึงเข้าพื้นที่เก็บข้อมูลนี้ใช้ในกรณีที่อุปกรณ์โทรศัพท์ไม่ได้มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ แอปพลิเคชันหมอชนะจะเก็บข้อมูลเส้นทางการเดินทางไว้ในมือถือ และเมื่อสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้ว แอปพลิเคชันก็จะมีการส่งข้อมูลไปจัดเก็บไว้ที่ระบบส่วนกลางนั่นเอง โดยยืนยันสุดท้ายนะครับว่าไม่มีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ อีเมล ที่อยู่ และข้อมูลอื่น ๆ ที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลในแอปพลิเคชันนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ แอปพลิเคชันหมอชนะเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งเท่านั้น ยังไงก็ยังมีการระบาดของโควิด -19 อยู่ในบางพื้นที่ ขอให้พวกเราทุกคนหลีกเลี่ยงสถานที่แออัด สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล ล้างมือบ่อยๆ และหากมีอาการไข้ไอเจ็บคอ น้ำมูก จมูกไม่ได้กลิ่น หรือลิ้นไม่ได้รับรส ให้รีบปรึกษาแพทย์หรือโทรสอบถาม 1422 ทันทีนะครับ สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเผือกรอบโลกกันด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย